อันนี้ไปดีกว่า
Initiating FTL jump to the Nivel system.
Stream แล้วเนี่ย ไป
ตาย
ว่านี้เลเวลมันสูงมันมีเรื่องตลกแล้วนะ
ได้
Jump complete.
แต่ว่าเล่นกับป๊อกกี้นี่แบบ
Mission coordinates locked.
เป็นได้
anti-tank เลย
ต้อง anti-tank นะผมว่าชอบมีคนพกเลย
เออโอ้ได้
ไอ้แหม่เดี๋ยวผมพากพกเอง
ไอ้ก็เอาไปมันต้องยิงตัวใหญ่ไปเลย
เออ ได้ผม เอกอยู่คนเดียว anti-tank ยิดอะไร
เดี๋ยวเนอะเอาเพจลุ่มให้เลยก้าหรือว่าไง
โอ้
เฮานี่แล้วนี่
นี่บอก
แล้วก็ฟ้าแล้วก็นี่
เอ๊ะแต่นี่มัน เอ๊ะแต่นี่มันข้ามมาได้นะเนี่ย
ไม่ข้ามตรงนี้ไง
แต่ตรงนี้ข้ามมาได้งั้นผมว่างั้นต้องมาเริ่มตรงนี้นี่หรือว่าตรงนี้
ใช่
อี
ไอ้บัตร
แล้ว ตรงไหน
น่าแถวนี้ป่ะ มาหัว
นี่บอกนี่บอกนี่บอก
แถวนี้ก็ได้เออเรามาใส่ลังนี่ก่อน แล้วก็มาใส่
ไป
ยิงนี่แล้วก็มายิงท่าน
ไปเลยงามซะด้วยเอ้ยนี่ชุดไหนเลยเนี่ย
ชุดใหม่ก็ การ์ดด็อกก่อนละ
นี่เหี้ย แบบสปีดเลย
แล้วก็ anti-tank เหรอ
แล้ว พี่
laser cannon เอาก่อน
ผมจะเอาอันนี้ไปแต่ผมเอาอีเกิลไปแล้วนะพี่เป็นคนปล่อยเด็ก
ไอเอา Eagle มา นี่3ตัว ปอก่อนนี่ มี anti-tank มี Eagle มี guard dog ของไอ แล้วก็
อืม
หรือว่าจะเปลี่ยน
นี่ผมเอสแท่งเองก็ได้พี่เอาปืน หรือว่าพี่อ่ะพี่เซ
shotgun อีก
anti-tank นะเพราะว่ามันได้สองคนเนี่ยกับคนบอกแล้วก็เดี๋ยวผม
แม่นมันกับคนบอก
ปิดหลุม ผมเอานี่ลันเชอร์เอา
ไอจะมีไฟเนาะ flame laser cannon
เอา
เนี่ยเอา anti-tank ไปนั่นแหละ
อืมเดี๋ยวผมเอาอันนี้เปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยน โอ้เอาสองป้อมเลยดีกว่าอ๋อทำ quest เลยผมเอา Gatling ไปตัวอันหนึ่งโอเค
ไอ้ป้อมของไอ้นี่มัน work กันนะ ลูกปืนใหญ่เนี่ยมันหมดเวยหรือเปล่า
เออจริงมันมดเร็วนะแต่มันยิงตัวใหญ่ได้ไง
อ๋อเอาไว้ยิงตัวเบิ่มหรือว่าเปลี่ยน
เอาเนี่ยมันมี quest ที่เรากด ESC มันจะมีอย่างก็เอ้ย ESC มัน back นี่วะ มันจะมีทำ quest Gatling อ่ะได้เหรียญเพิ่มอะ
อันเอาอันเนี้ยเอาไปเนาะ
อื
หรือว่าจะให้เอา
ม
Gatling Sentry เหมือนกัน
ผมป้อมสองอันเฮ้ยผมเอาการ์ด็อกไปตัวดีกว่าสองคนเรื่องมาหน้าไหว
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะบอกไหว เนี่ยน่าจะประมาณนี้แหละ แต่ไอ้มีตัวนี้นะ
นี่ผมเอานี่ไปอันนั้น ผมเอานี่ไป
ไอ้มีนี่นะ
บูสเตอร์นะ
ลงไปเต็ม
เนี่ยคนละอัน เรียบร้อยโอเค
มีตีฮะ ไปกัน
Hellpod launch initiated.
มาดูครับตอนนี้สวัสดีผู้ มาชมทุกท่านนะครับเรามาดูโหมด hard นะครับ จะรอดไปรอด ไม่มีใครพอสักคน
นะ
ชิวๆกะห้องเปิ้นอัปเกรดอะไรไปเนี่ย แต่ไอ้ริวก็เกือบซาวแล้วกะ
ฮะ
ไอ้ริวก็เกือบซาวแล้วกะเนี่ย
ฮะ
เลเวลไอ้ริวอะ
โอ้โหไหนวันนั้นสักประมาณ10เนี่ย
เนาะเว้ยแต่เว้ยว่ะ ป้าโทลงมาแล้วโอ้กลางแมงเลยมึงให้
แต่ไปริ้วมากนี่มันหุ่นยนต์นะป่า
เอา
ตั้งรักกัน
เฮ้ยเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
ข้อมูข้อมูข้อมู
ลูกปืนหมดพอดีเอ้ย โอเค
ตันอยู่ตันอยู่มันอยู่หลังมัน
เอ้ยลูกปืนนี่อย่ามาหมดไว้วะ
โอ้ย
ลูกปืนไหนมาหมดไว้วะเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน
ปืนอะไรยัง
เบรกเกอร์เบรกเกอร์
อ๋อแม่ผมว่าเบเกอร์ได้เบอร์สุดละ
หมดเว้ยเนาะ แบบ
เออก็คือ ไอตัวไงตายเสื้อนี่ต้องเตรียมแม็กเลยอ่ะ
แม่นเนี่ย ยิงมั่วไปได้เลยโอ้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 
แต่มันแม่นระยะไกลมันแม่นเดียว
ถอยถอย ถอยแล้วมาได้กัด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 
ติ๊ก เอาอีเกิลใส่เลยฮะ
มาได้มาได้ เดี๋ยวก่อน
อีเกิลใส่เลย
มึงมีเวลากดแต่
โอ้
เดี๋ยวโอ้โหมีก่อนนี่ก่อน
โอ้อยู่โอเค
โอ้ยวันนี้
มาฮะ มาเฮ้มาเฮ้ เดี๋ยวผมตั้งป้อมเดี๋ยวผมตั้งป้อม
เดี๋ยว ก่อนให้ขอโลนก่อนให้ยังไม่ได้โลนด้วยเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหแมง อือหือ อือหือ
ตั้งป้อมละเดี๋ยวเราแป๊บนึง
เดี๋ยวไอออกโซน ตายแล้วป่ะ
โอ้ยโอกาสด็อกกัน
ไอ้ว่าเขากดไอ้เขาเกิดอันนั้นไปหน่อย
โอ้ย
เกิดหิมไปหน่อย
เออ บัตตันได้นี่ของใช่ไหม
อยู่ตรงนี้กัน
เดี๋ยวผมไปเอาของ
ตั้งตัวกันตั้งตัวกัน ตั้งตัวเนอะถอยกันเด้อ
ผมมีอะไรวะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยจะตั้งตัวมันกับมินี่ป่ะ
เอาของผมไปเนี่ยได้ การด็อกผม โอ้ย
เนาะกัดดงกัดดอกนี่ไม่ได้เหรอนะมาแล้ว โปรดโท
การด็อกผมไปไหนวะ อ๋อฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลปูเลยฮะปูลงเลยนี่ไหนนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ดีอยู่ โอเคโอ้ยยังไม่เคลียร์ด้วยว่ะ
ผมไม่ได้เอา ผมไม่ได้เอาอีเกิลมา
โอเคมาที่ไอ้ก่อนก็ได้พักก่อน
ไม่ผมจะไปเอาการด็อกผมอะอยู่ไหนฮะ
เดี๋ยวไอ้ขอเอาการดอกไอ้ก่อน ใจเย็นทุกท่าน โอ้อีทเหรอ
ลุยละนี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรอไอ้แป๊บ
นี่นะเดี๋ยว ไป
มา
มา
เอา supply ก่อน
มันมีสะพายอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคเอา Eagle ก่อนเดี๋ยวนะ
บอกไปฮะหมดละหมดละ
ไอ้เข้าไปกันแล้วเข้าไปโอ้เยอะว่ะเยอะว่ะการเยอะนะ
โอเค
เดี๋ยวเลเซอร์เลเซอร์ โอเคเดี๋ยวไอ้ไปเอาลูกปืนก่อน
สะพายอยู่นั่นเนี่ย
มากเลยมากเลย
โอเค โอเค มา
นี่อะไรเนี่ยเบเกอร์
หายใจหายคอหน่อย
เดี๋ยวนะขอจิ้มก่อนโอเค มา stim ทหารไป อันนี้อย่าง
เดี๋ยวผมห้องมัน
เปิดยานแป๊บนึง
เดี๋ยวผมยังไปได้ห้องปืนเจ็บ โอ้หายวันเดียวนี่ลืมหมด
ไอ้เกือบได้ห้องเด้อ เดี๋ยวเตรียมตัวกัน เราต้องเตรียมตัวก่อนการใจเย็นๆ
โอเค
นี่มีนี่บอกนี่ การเรียกมาสองคนลืมไปให้
อ๋อไปกันให้มันนาทีเดียวเองอาทิตย์แห้ง
มันบอกมือนะ ไป
ครับยังไม่ถึงก็ได้เรียบร้อยแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอาไปโกใส่ anti-tank ว่ะ
มาให้ครับ
เดี๋ยวไอ้ขอเปลี่ยนปืนกัน ไอ้ยา บ่ไหวว่ะปืนนี่ลูกปืนมันหมดเว้ยว่ะ
เนี่ย โอเคมาครับมา
เบเกอร์บอกค่อยไหวว่ะ
เดี๋ยวลองกดเปลี่ยนแม็กมัน
เบเกอร์นี่บอกค่อยไหวว่ะแต่มันแม่นว่ะ
ผมชอบ
มันแม่นแล้วมันแหงว่ะ
แต่ลูก ต้องยิงเซตเปลี่ยนยิงเซตเปลี่ยนเลย เปลืองสะพายหน่อย
ในนี่มี
โอเค ที่เกิดลงแล้วฮะ
อุ๊ย
โอ๊ย
หย่ำใส่
เดี๋ยวผมเอานี่ลงเลย
อีเกิลกะ
ครับ
อุ้ย
นะฮะ น่าจะทุกหลุมนะ <laughs> แต่บัดนี้เข้าไปจากไหนของผมระเบิดมันเหมือน
สามอันนี้กะ เอาแหมก่อน
ท้าวีกัน แต่เอาอีเกิลลงไปเลยครับของผมว่ามันจะอีเกิลนะมันเป็นระเบิดผมจะขึ้นหลุมมาได้
มาหันปิดสักหลุม
ก็ซุ่มๆไงซุ่มๆเฮ้ย
มา โอ้ มาทำไม
เนี่ยปืนผมมันจะแย่ระเบิดผมมันจะแย่ ยังบอกให้ห้อง
ลงเอาลงที่ตายกันไปเก็บปืน
โอ้ย ถ้าเกิดตรงท่านนี่ตายไปแล้วนี่
Request approved. Deploying reinforcements.
มาไปขึ้นหลุมละ
กัน นะโอ้ยเลเซอร์
Point me to the enemy.
โอ้ยไอ้หนูยิงพ่อโอ้ยไอ้หนูยิงพ่อ
โอ้ชิบหาย
มามา
โอ้ยเชี่ย โอ้ปืนมดก็อันมา เร็ว
โอ้ย ตายละตายละผม
แล้วก็ตายเลยได้เรียก ก็น่าปืนพกยิงอะประเดี๋ยวเนี่ย มันหมดไว้แต่ไว้ว่า
โอเค
กันเท่ากันเท่ากัน
โอ้โหโอ้โห หลังนี่เต็มเลยดีกว่า
โคตรเยอะ โอ้โคตรเยอะ ทุลักทุเลทีมครับผม
Request approved. Reinforcements on the
เดี๋ยวเขาแยกไปตีกันบ่
แบบเนี้ยมันดีเดี๋ยวได้อยู่บนดอยละ นี่ โอ้โหนี่ซองอย่างเดียวเนี่ย กาเกิดยัง ถอยไหมถอยไหม
จะน่าอยู่นี่
เดี๋ยวไอ้หาศพไอ้กันนะไอ้มีบนดอยไหม
อยู่หน้านี่
เดี๋ยวหาศพกัน ตรงนี้ได้ไปเอา ขวายกันเดียว นี่เยอะแยะกาด เบรกเกอร์ไอ้
อ๋อไอ้ปืนนั่นผมอยู่หลังผู้พิวาน
แซมเปิล กาดด็อกไอ้มา ที่ไอ้เนี่ยกาด อันนี้ครัวมั้ย
ลันเชอร์ของผม
มา
พี่หลุม
ปิดหมดหรือยัง
โอ้เหลือเยอะแยะครับ
มาประเดี๋ยวนี้อันนี้ของเขาว่าอย่างก็
อ้าว โอ้มันบอกเก็บลันเชอร์ได้เดี๋ยว
เออไอ้เก็บกันได้ไหม
อ๋อได้ละได้ละ
มีเบรกเกอร์โอเค นี่เบรกเกอร์3/7 6/7นี่กะมา
ปิดหลุมแล้วกัน
ไอ้เก็บนี่ได้เหรอวะ anti-tank
นะฮะ
อีกอะ
อ้าวเรียบร้อย
สวยงามมี sample มี sample นะเดี๋ยวเก็บ sample แป๊บ
หลุมนี่
โอเค อ้าว
มีกระสุนนี่ครับ
ทำไมมันบอกขึ้นว่าเขาเก็บ sample อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่ามันเป็น sample นะเก่าเขาตีเขาตายไปเลย
อ๋อโอเค
หลุมน้อยนะเนี่ย
ไปมากเลยหลุมแดงๆนั่นน่ะ
โอ้กระสุนเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
อันนี้ก่อนอันอย่างก็ อีเกิลบ่
เอาเลยครับเอาลงเลย
เดี๋ยวกดก่อน
กูดาวทุกอย่างตอนนี้
ไอ สายออดิชั่นนะ ลงหลุมแม่ง
Here comes the cavalry.
นะ อ๋อมีเฮดป่ะ เดี๋ยวไปใส่เฮดเดี๋ยวเอา anti-tank ไปป่ะไปใส่เฮด
เอ้าบอกปิดว่ะ
อ๋อไอ้อีกเกิลนี่เหมือนจะพิษมาได้
เอา กัดให้ไอ้ไปถอยเฮดก่อนว่าไหนให้ไปถอยเฮดบ่
ครับใส่ให้เดี๋ยวล็อกแป๊บนึง
เอาไอ้ระเบิดขว้างเองมาไอ้ระเบิดขว้างเองเออ
ผมคิดว่า ได้ละได้ละ
แซมเปิลแซมเปิลแซมเปิล มีแซมเปิลมีแซมเปิล
ได้เลยครับ
เฮ้สวย
ไปมันตัวหลังมันนี่ อ๋อเฮดมันอยู่ลายหน้ามันครับเราต้องข้ามไปเราต้อง
โอ้ sample เยอะนะว่ะ
สกัดใครก่อน
sample โคตรเยอะ ไหนเฮด
ไป อยู่ลายพุ่น
โอ้
เราต้องสกัดใคร
มันแบบ เฮ้ยมันมีแมงบินว่ะไอ้เพิ่งเกยน่ะแมงบินนี่ อ๋อแมงบินนี่เพราะฮาร์ดเนาะ
นั่นครับ
ยากเหมือนกันว่ะ
Objective nearby.
ที่มันก็การ PC กะ
ผมเอาอีกเกินมันอาจจะคุ้มกว่าไอ้นั่นฟิตหลุมกับบานจะตอนไหน
เออเดี๋ยวเอาอีเกิลลงก่อน
เดี๋ยวรอผม
Mission at 30 minutes remaining.
ที่พี่ครับ
เดี๋ยวแมงเยอะว่ะ
ระวังหลังครับมาให้
โอ้หลังก็มาเย้
ห้องมุมแล้วห้องเปลี่ยนแล้วระวังครับถอยมากันถอยมากัน
เดี๋ยวจะถอยกับเซลเลเซอร์เดี๋ยว มือเอ้ย โหโคตรเยอะเอ้ยถอยไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มึงก็เยอะไป อีเกินแม่ง
โอ้
หนีเนอะหนีเนอะหนีเนอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หืม เขาเอาลงกลางกันเลยอ่ะ
ลงเลย
เพื่อนรักเรามากครับตอนนี้
อย่าไปเต็ง
Request approved. Deploying reinforcements.
จัดไปขอกลางหัวบอมเอิ้นมาละ
โอ้ anti-tank anti-tank ถ้าเจอไหม
เอ้ยฮานี่
anti-tank นะฮะ โอ้ยโดนผม
โอ้ยิงโป๊บเข้าอะฮะอันนี้ การถอยกัน
มา เรียก anti-tank เลยฮะ
กัด เดี๋ยวกันหมดหรือยังตอนโอ้หานี่
เฮ้เฟลเลอร์ถอยมาฮะถอยมา
เดี๋ยวกันไอ้ขอ เฮ้ย
ถอยมาไหมครับ
เอาอันนี้ลงไว้ก่อน
ถ้าเจอมาแล้ว
anti tank เดี๋ยว anti tank anti tank มีหลังเพชรมา
<laughs>
ตะการถอยมาก่อน
นักเล
ทุลักทุเลทีมครับ
มาแล้ว
คนอันครับ อยากฆ่าทหารเหรอ
ไปซะเออเรียบร้อยตายเรียบร้อยฮะหัวแตก
ตายก็ ตายก็ โอเค
หัวระเบิดเรียบร้อยแม่ตัวแม่ตัวเนี่ยจัดการ
เอาเชื่อ
มันตัวหนึ่งมันตัวหนึ่ง
เดี๋ยว แมงห่านี่ก็
โอ้ย
อยู่ตะก้นมันแทนนี่เฮ้ย ถอยกัน
มันมาครับมาแล้ว
โอ้ยเชื่อ
มาแล้ว
นกนี่น่ารำคาญว่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยนกนี่น่ารำคาญว่ะ เฮ้ย
นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันมานี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่แล้ว
อันนี้ปืนอย่างเดียวนะ
จริงเลย
นกก็ดีเดี๋ยวไป anti-tank ไอ อันเนี้ย
อยู่ไหนอะลนกะ
การหนีเลยหนีเลยการหนีมา ถอย
ไอ้ที่แท่งลนเหรอ
anti-tank ไอ้ตายตะเกีย
Eagle 1, withdrawing to rearm.
โอ้ยหานี่
โอ้พี่กลับไปกันคนบอกเหมือนกันไง
แม่นไอ้ยิงแล้วมันมาตาย
อ๋อ
ยิงเหมือนจะโดนหลังมันอะ
อ๋อ
บ่ได้โดนขามันอะเล็งแล้วมันบดตัน สงบเลี้ยง
มาแล้วแอตแท่งแอตแท่ง
คูดาว
โอ้พวกแอต
และหนึ่งคน
โอ้พวกแอตแท่งผมเลย
ไม่หนึ่งคนกำลังดูมันบังไอ้อย่างนี้กดบ่ได้นะ
เดี๋ยว
เดี๋
ขาถ้ายิงขามันขาอาจจะแตกมาแตกแกโอ้โห
ยว anti-tank มัน cooldown เดี๋ยวนะ เอา anti-tank มา
สวยฮะ
ล่อมันเดี๋ยวมัน ลง
เต็มหัวเต็มหัวเออนะ
บัดตันสักกัน
มาฮะ
บอกเลยที่ไหนอ่ะ
โอ้
โหมันตายว่ามันรับ
โอ้
อ๋อมันโดนฉีดกัน
พี่ก็ตายแล้วกัน
เออ โอ้โห
เอ็มฮะ ไปฮะภารกิจแรกเขายังไม่เสร็จสิ้นเลย
เดี๋ยวไอ้บอกบอมจอยก่อน
อ๋อพี่บอมมาแล้วพี่บอมมาแล้ว กำลังโหลดอยู่กัน
ไอ้กำลังบอกไป ลุย ยิงนกกันบ่ไอ้หน้ารำคาญที่หมายนกห้าวันนี้เขาจะได้ยิงมันวะ
เดี๋ยวผมมันจะมาที่แก
เฮ้ยกัด
ว่าเขารีบขึ้นหลุมดีกว่า จริงๆมาให้กัน
มัน กำลังไปเมาพิมพ์บอลไอ้รำคาญนกนี่วะป่ะเลเซอร์ไอ้หยองมาแล้วป่ะ อันนี้ anti-tank ทิ้งนี่คือหมดแล้วกะ
ผมขวางไว้นี่อันหนึ่ง ตอนนี้ผมเปลี่ยนว่าเป็นลันเชอร์แล้วก็เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวผมกำลังขวางนี่ของผมไหม
ว่างวะ
ผมไง
เอ้ยนกมันนี่
ถอยมาฮะถอยมาฮะ สาวิสาวิ
เอานี่ก่อนเอา Eagle ก่อนโอ้ Eagle cooldown อ่ะ
เออเอาไปเลยฮะ
cooldown anti-tank จะเก็บ
ไป
anti-tank ไว้ก่อน
อ๋อ วางไว้กันนะครับผมวางไว้เราเนี่ยอันหนึ่ง
anti-tank กะ
ครับวาง
มาแล้วจ้า
มา
ไว้ก็ได้เดี๋ยวผมเอามาเก็บเอา
บอมอยู่ไหน
ลุยฮะมาฮะ โอเคละไปลุย
โอ้ยข้างหลังข้างหลังกัน
อะไรเนี่ย
ข้างหลังก่อน ฮาร์ดไหนนะอุ้ยเชี่ย
ครับ
โดนเลเซอร์ตัวเองอีกแล้ว8 วินะ8 วิ Eagle เรา Eagle 8 วิไหมกะเข้าไปแล้วกะ
ผมเข้ามาแล้วเนี่ย
บอมตามมา ไอ้ข้างหลัง
เดี๋ยวกำลังเรียกของอยู่พี่ใจเย็นนะ
ข้างหลังเรียกเพื่อนเลย
เรียบร้อยโอ้โดนอันนี้ผมเก็บไปนักแล้วเหมือนกันนะเนี่ยใครเรียกว่ากี่แกนเอง
ข้างหลังมันเรียกเพื่อนวะ เดี๋ยวไปยิงไข่เพื่อน
เฮ้ยเคลียร์ครับต่อไป
โอ้โอ้โอ้ไอ้ยังนี่
เดี๋ยวเก็บ sample แป๊บนึง โอเคบอมอยู่ไหนละ เราต้องไปคบ
กำลังวิ่งไปหาพี่โอ้อะ
เรา cover บอมก่อนกาด
อยู่ไหนฮะ
บอมอยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเข้าไปผมหันละผม
หลังเรา
กำลังวิ่งไปหา
เดี๋ยว บอมอยู่ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวอ้อมไปช่วย
หันละ แล้ว
ไปเจอรูพี่ผมระเบิดรูให้ละ
เดี๋ยวอ้อมไปช่วย โอ้ตอนนี้เยอะเลยว่ะ โอ้เจ๋
ระวังหลังฮะ ระวังหลังฮะหลัง
ปืนห้านี่ลูกปืนหมดไว้เอา
มาแล้วโอเค
ไป
แล้ว
มา
ไป
โอเคไป
ไปฮะ
ไอ้ขอพักกิน
ตามเลยฮะเดี๋ยวตาม
ขอพักกินเบียร์กันมา อีกอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
นั่น
เอ้ย
ไอ้อย่างเนี่ย
โทษโทษโทษการเลเซอร์
มาเก็บ
เหมือน
ผมมันไปยิงใส่
ดูอย่างเงี้ยมันบังคับได้เลยสิ
ของเลยมา ลงมาเก็บของเลยลงมาเก็บของเลย
เออ มันยิงไอ้นกเนี่ย
ผู้เชี่ยโดน
โอ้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 โดนเลเซอร์
พี่ว่าเลเซอร์3อันนี้ไม่น่า work
เออว่า work กว่าพี่
เออผมว่าเลเซอร์สองอันกำลังดีผมว่า
กัดลงไหมยัง
ผมมาแล้วผมเก็บของโอเคแล้ว
โอเค ลูกปืนหมดว่ะเดี๋ยวพี่ขอ enforce ไป
มี anti-tank โอ๊ย
เดี๋ยวนะให้ขอ supply แป๊บนึง ถอยมา supply ก่อน ลูกปืนให้หมด โอ้เชี่ยเอ้ย
โอเคพี่
เอา supply ไหมมาเลย อันนั้นมันเป็นรังไอ้แมงบินนี่
มาขอ anti-tank หน่อย
ได้แป๊บ
นัดเดียวเนี่ย
นั่น
หมด ล้าน อันนี้มาเข้าเลยกันเนี่ยดันเพอไงเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเลเซอร์แม่งโคตรเยอะ เดี๋ยว
เอาไอ้ที่แท่งแล้วไอ้ที่แท่งแล้วอ๋อฮะ
มา ไปเลยบอมเอาเลยเดี๋ยวพี่ยิงกันให้
โอ้โหยังมาแตกเนี่ย
อ๋อต้องยิงไอ้ต้นไม้เหลืองๆเนี่ยเหรอพี่
ครับ
ใช่ใช่เห็ด
เอ้า
ระเบิด
โอ้
ทำไมมันบ่
ได้ไหม
เหมือนจะแตกนี่
นี่เลยนะ
Hellbomb ไหมเอา Hellbomb ไหม
โอ้มาแตกว่ะ
เดี๋ยวหนีก่อน
เออเรียกปูพรมเลยไหมพี่ผมเรียก
เดี๋ยวก่อน Hellbomb เอา Hellbomb ลงมา
อ๋อมันเฮียบอมใส่นี่มา
โอ้ย
ถอยมา
ชิบหายละผมขว้างอะไรไปเนี่ย
บอมถอยมา Hellbomb ถอยมา
มาครับ
มัน
เฮ้ยไปละอันหนึ่งโอ้โห กว่าจะแตก
จะ มี Hellbomb ให้อัตโนมัติอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยเชี่ยตัวใหญ่
หายแล้วไอ้ที่แท่งผมยิงเฮ็ดไปหมดละ
ตูดมันยิงตูดมัน
ดูพี่
เดี๋ยวผมออดิชั่นเฮลบอมมัน โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ยำขว้างอือหือ
พี่มีไอ้ป้อมปืนยิง
ผมตีมันอยู่ฮะโอ้โอ้
ไททัน โอ้โหเชี่ยมันลูกปืนหมด มาป้อมปืนยิงไททันพี่ลงมาแล้ว
เฮลบอมใช่ไหมฮะ
ป้อมปืนพี่ใส่แล้วเอ้าไปยิงนกเนี่ย โอ้มันย่ำป้อมปืนพี่ไอ้เหี้ย Hellbomb cooldown ครับ
เดี๋ยวผมห้องเฮลบอม ผมห้องมาแล้วเดี๋ยวผมจัดการเอง
anti-tank มี anti-tank มา anti-tank มา anti-tank มา
เอ้าไอ้เหี้ยเฮลบอมข้างกลางอากาศไอ้เหี้ย
โอ้เหมือน
anti-tank ลง anti-tank ลงมา
เลเซอร์ยิงมันไม่เข้าเลยอะ
anti-tank มา anti-tank มา ตายไหม anti-tank มีแหมบองนึงกัน
มาแล้วครับผมหยิบมาแล้วพี่
นี่ครับอ๋อ
โอเคใส่มาเลยตายแล้วมั้งพี่ใส่เมื่อกี้
ไม่มีไหนล่ะ
ตายละ
น่า
ตายแล้วก็
จะตายละเออ
โดนปืนใหญ่
เก็บเลย
เนี่ยเหลือเฮ็ดอัน
อันนี้เอาไปยิงเห็ดได้เลยใช่ไหมพี่
ลอง
ยิงได้ นี่นะ เฮลบอมผมข้างกับอากาศที่พุ่นอ่ะ
ใส่เลย
เอ้าไม่เห็นแตกเลย
อันนี้มันแข็งเนี่ยเราต้อง
ไม่ได้
ยิงไปเรื่อย
ปืนมันสะท้อนหมดเดี๋ยว Hellbomb Eagle ไหม Eagle ได้ไหมวะลองไหม
ๆลองฮะ
Eagle นะ
เฮ้ย Hellbomb ห้องได้ละ
อันก็เอา Hellbomb แทน เอ้าไปขวางตัวนั้นเหรอ
รอแป๊บนึง
อ๋อ
แล้วต้องไปออดิชั่นมัน
Activate เลยพี่
ไป
Activate เลยการลุยลุยออดิชั่น
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ตาย
เรียบร้อยไปเลยออก
หนีหนีหนี วิ่งวิ่ง
ตัวใครตัว
จาก
วิ่ง
มันตัวใครตัวมันครับ
พื้นที่ฮะ
มาที่นี่ฮะ
ปูม สวยงาม
สวยงามครับ
ไอ้ว่าเชียงใหม่กับภาคเหนือเขาเนี่ยมันต้องมีต้นเห็ดเนี่ย มันทำให้มีหมอก
มา เติมสะพายกันก็บอก เดี๋ยวก็น้ำหน้าหนีเลยวะ
ยากาศหมดแล้วนี่
เขาจะบกอดกันเลยนะ
หน้าผมเหลืออันเดียว เดี๋ยวก็ทำมาเตรียมพร้อมกันหน้านี้
อ้าวทำไม
เช็ค แอนเช็ค ชนหมัด ชนหมัดชนหมัด กาดเลยละ
อยู่นี่ฮะผม ดูแมปอยู่
เขาล่นเอ้ยชุดไอ้ล่นเวยแล้วเว้ยโอ้เสียเยอะว่ะ มันรู้จักปืนเบเกอร์น้อยไปเนี่ย จีลูกจีมัน
บอกมีของ โอเคผมว่าเอาห้องสะพายกันบ่
จัดไป
ห้องได้ห้องได้ดีเอาไหมไอ้มีนะ เดี๋ยวไอ้สำรวจแถวนี้แป๊บนึง
ห้อง
แถวนี้เคลียร์ครับ
เฮ้ยปีห้องแอนตี้แทงปีห้องแอนตี้แทงได้ก่อน
เอ้ยเราใกล้ถึงรังมันแล้วนี่พี่ตรงเนี้ย
ได้ นะแอนตี้แทงมา
แต่ขอแอนตี้แทงหน่อย
เอ้าเก็บไม่ได้ เอ้าอะไรวะเนี่ย เอ้า ตอนนี้คือหลุดกันหมดนะครับทุกท่าน ตายหา
Allied coordinates locked.
กลับไปจอยกันกลับไปจอยกัน
Mission coordinates locked. Hellpods primed.